คุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่2แล้วนะคะของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยนะคะวันนี้เนี่ยจะเป็นเหรียญของหลวงพ่อ
ครับ อืม
อิน
นนท์พ่อนนท์พ่อนนท์นะครับ
หลวงพ่อนนท์ นะหลวงพ่อนนท์นะคะพิมพ์พุ่มข้าวบิน
ใช่
เป็นยังไงอะพิมพ์พุ่มข้าวบิน
พุ่มข้าวบินนั่นมันก็คือดอกจิกนั่นแหละ
อื
นะพิมพ์ดอกจิกนั่นแหละครับเพียงแต่ว่า
ม
ศัพท์บางอย่างเขาก็เรียกพุ่มข้าวบินนะครับแต่ถ้าจะให้เรียกติดปากนะทรงดอกจิกอะ
ค่ะ อืม
นะ
ข้าวหลามเหรอ
ทรงเขาจะมีเว้ามีหยัก
อ๋อไม่ใช่สิ
คล้ายๆหยดน้ำจะหยดน้ำก็ไม่เชิงนะครับเห็นไหมครับ
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
เนี่ย นะเขาจะมีหยักมีอะไรของเขาอยู่นะครับ
อ่า
นะเป็นทรงแบบนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับสร้างเมื่อปี
ค่ะ
2493 อันนี้ไม่ใช่ 2480นั่นมันเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับอันนี้เป็นเหรียญแจกแม่ครัวใช่พศผิดอันนี้พศผิดพศจริงๆ
ไม่ใช่อันนี้ใช่ไหม ฮะ
2493
2493
ใช่อันนี้ออก 93 นะถ้ารุ่นแรกจะเป็นอีกแบบหนึ่งรุ่นแรกจะเป็นเหรียญคล้ายๆห้าเหลี่ยม
อื ม ค่ะ
จะเป็นเหรียญคล้ายๆห้าเหลี่ยมนั่นถือเป็นรุ่นแรกนะครับ
อ่า
นะหลวงพ่อนนท์เนี่ย
อ่า
จริงๆท่านเป็นชาวสุรินทร์
ค่ะ
นะครับท่านเป็นคนกระออมนะครับอำเภอท่าสำโรงจังหวัดสุรินทร์ท่านเกิดเมื่อปี 2420 นะครับในสมัยสมเด็จ พระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับ
ค่ะ
ต่อมานะครับท่านได้ย้ายตามผู้ปกครองมาอยู่ที่ บ้านแท่นศิลา
อืม
นะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ต่อมาเมื่อมีอายุครบบวชนะครับท่านก็ได้อุปสมบทที่วัดเสม็ดนะอำเภอสิงขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ หลังจากบวชได้1พรรษานะครับท่านก็ออกเดินธุดงค์พร้อมกับพระ5รูปนะครับหนึ่งในนั้นก็คือพระอาจารย์ทิวแห่งวัดละมุดนะครับออกจากจังหวัดสุรินทร์เดินทางเข้าสู่อำเภออรัญประเทศจังหวัดปราจีนบุรีนะครับปัจจุบันเปลี่ยนเป็นจังหวัดสระแก้วนะครับ
ค่ะ
และหลวงพ่อได้เดินธุดงค์เรื่อยมาจนถึงวัดศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับหลังจากนั้นท่านก็จำพรรษาอยู่ที่นั่นเป็นเวลา1ปีหลังจากนั้นนะครับท่านก็ได้เดินทางเข้ากรุงเทพไปจำพรรษาอยู่วัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับเป็นเวลา8ปีเสร็จ
อืม
ได้เล่าเรียนบาลีพระปริยัติธรรมนะครับจนสอบได้ปริญญานะจนสอบปริญญาได้แล้วจึงเดินทางมากลับพรรษาที่วัดศรีเมืองอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อมานะครับได้มี
ค่ะ
คนนิมนต์นะครับคนนิมนต์ท่านเนี่ย ก็ให้ไปเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองโพ
อืม
ในขณะนั้นนะครับ หลังจากที่ตำแหน่งเจ้าอาวาสว่างลง นะครับ หลวงพ่อเนี่ยนะครับในช่วงสงครามอินโดจีนเนี่ยเก่งมากนะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อไม่ว่าจะเป็นพวกผ้าประเจียดเสื้อยัน กะลาแกะนะครับกะลาแกะนี่ก็แพงนะ
อืม ค่ะ
อันหนึ่งก็ 2-3 หมื่นเหมือนกันกะลาแกะเป็นรูปนกฮูกเนี่ยนะของหลวงพ่อเนี่ยโด่งดังมากนะครับเนื้อผงก็มี
อืม
นะเนื้อผงแล้วก็พิมพ์คล้ายๆขุนแผนก็มีนะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเนี่ย เล่นง่ายแบ่งเป็น1 2 3แบ่งรุ่น1รุ่น2รุ่น3รุ่น4นะครับรุ่น4นี่น่าจะรุ่นสุดท้ายนะเพราะว่าออก07แล้ว
ค่ะ
นะครับออก07นะ ท่านเนี่ยได้สร้างเสนาสนะ ไว้ที่วัดหนองโพเนี่ยมากมายไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะครับนะโรงเรียนนี่หลวงพ่อโอ้โหสร้างใหญ่โตเลยนะครับนะแล้วก็เสนาสนะภายในวัดเนี่ยเจริญมากนะครับ
อืม
หลวงพ่อได้อาพาธนะครับแล้วก็ได้มรณภาพลงเมื่อวันที่ 28 กันยานะครับพุทธศักราช 2507 รวมสิริอายุได้ 87 ปี 66 พรรษานะครับงานบรรณกิจ
ค่ะ
สังขารของหลวงพ่อจัดขึ้น เมื่อปี 2510 นะครับ
อืม
เหรียญรุ่นแรกนี่หายากนะ
ค่ะ
ครับหายากอันนี้รุ่น2นะครับไปลุยกันเลยว่ารุ่น2เนี่ยเขามีวิธีการดูกันยังไงนะครับนะ สังเกตดูดีๆนะครับ ไล่ตั้งแต่ด้านบนเลยไล่ตั้งแต่บนหูเลยนะครับการเจาะหูนะครับจะเจาะเล็กนะครับพอแค่ห่วงสอดเข้าไปได้นะครับแล้วระหว่างเนี่ย
อืม
ช่องว่างนะครับช่องว่างนะครับเขาจะมีขีด ขั้นจะมีเส้นนูนพาดอยู่นะครับรุ่น2จะเป็นแบบนี้ทุกองค์นะครับบริเวณหูเหรียญ
ค่ะ
นะครับบริเวณหูเหรียญจะมีขีดนะแล้วจะมีเส้นนูนวิ่งโค้งมาบริเวณสันนะครับ แล้วก็เลือนหายไป นะครับขอบเหรียญตั้งนะครับขอบเหรียญตั้งนะ เหรียญรุ่นนี้นะครับปั๊มได้ค่อนข้างแรงเพราะฉะนั้นรัศมีพวกเสี้ยนพวกอะไรเนี่ยจะเยอะเป็นพิเศษนะครับเสี้ยนตามพื้นตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าตะแคงดูดีๆเขาจะมีเสี้ยนเล็กๆนะครับวิ่งเป็นแนวตั้ง นะวิ่งเป็นแนวตั้งนะครับ เต็มพื้นที่นะแต่ต้องตะแคงดูนะครับขอบเหรียญค่อนข้างยกสูงนะครับขอบเหรียญเนี่ยเห็นไหมครับยกสูง
อืม
เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับเดี๋ยวจะมาบอกตำหนิในแม่พิมพ์ให้นะอันนี้ดูธรรมชาติเหรียญไปก่อนนะครับขอบยกสูงเห็นไหมครับ นะ ทีนี้มาไล่ดูนะครับด้านบนสุดจะเป็นอุณาโลมนะจะมีอุณาโลมอยู่ตรงกลางนะครับสังเกตดูดีๆบริเวณปลายอุณาโลมนะครับจะมีเส้นแตกนะจะมีเส้นแตกเป็นติ่งแหลมๆนะครับแล้วบริเวณมุมหักเหอย่างเงี้ยนะครับทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับเนี่ย
ค่ะ
จะมีทุกมุมนะครับจะมีแง่งแหลมๆอย่างเงี้ยโผล่ออกมานะครับบริเวณมุมหักเห ของอุณาโลมนะครับเส้นพวกนี้จะคมมากนะครับ นะแล้วก็นี่เห็นไหมเสี้ยนเป็นแนวตั้งนะครับบางมุมก็จะเห็นอย่างเงี้ยเวลาเราตะแคงดูนะครับตะแคงดูเราก็จะเห็นเสี้ยน
อืม
นะจะเห็นเสี้ยนที่พื้นนะครับวิ่งเป็นแนวตั้งนะครับซ้อนกันเล็กๆๆๆๆเนี่ย ในบริเวณนี้จะเห็นชัดเลย นะครับนะมันเล็กมากนะครับเล็กจริงๆ
อืม
ตัวอักษรนะครับตัวอักษรตัวยันเนี่ยค่อนข้างหนา นะครับตัวหนังสือเนี่ยเห็นไหมจะล่ำๆหน่อย นะตัวหนังสือจะล่ำนะครับเนี่ยเห็นไหมครับแต่อ่านได้ใจความอ่านได้ใจความนะครับทีนี้มาดูตำหนิในแม่พิมพ์กันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับตำหนิในแม่พิมพ์ บริเวณยันตัวนี้นะครับด้านล่าง จะมีเส้นแตก เห็นไหมครับจะมีเส้นแตกวิ่งคมๆเลย นะครับวิ่งมา1เส้น นะครับแล้วด้านบนบริเวณนี้จะมีเส้นเฉียงอยู่1เส้นนะครับ บริเวณนี้จะมีเส้นเฉียงเล็กๆ1เส้นเดี๋ยวมุมนี้ไม่เห็น นะครับ มันจะยากนิดนึงมันเป็นกระไหลทองนี่เห็น
ค่ะ
แล้วนะครับบริเวณมุมเนี้ย
อืม
มุมนี้นะครับจะมีเส้นแตกคมๆวิ่งอยู่1เส้นเป็นเส้นนูนนะครับบางๆบางแต่คมนะครับเนี่ยบางแต่คม เห็นไหมครับตัวหนังสืออวบอ้วนหนานะครับ อ่านได้ใจความตัวหนังสือเขาจะล่ำๆนิดนึง นะจะล่ำๆนิดนึงนะครับ และบริเวณลำตัวอย่างเงี้ยนะครับ มองดูแล้วจะเหมือนภาพวาด มองดูแล้วจะเหมือนภาพวาดเพราะว่าเขาลงแสงลงเงาไว้นะครับเห็นไหมครับมันก็จะมีลายเส้นจะมีลายเส้นปึ๊บ เห็นไหมตามตัวตามอะไรจะไม่เรียบนะครับมีการลงเส้นมีการลงแสงไว้นะครับ แป๊บหนึ่ง บนมือนะครับบนมือจะมี เส้นนูน นะครับจะเป็นทุกองค์เห็นไหมครับ จะมีเส้นนูนพาดอยู่บริเวณกลางมือนะครับแล้วก็บริเวณแขน
ค่ะ
เนี่ยแขนฝั่งนี้มันจะหลดฝั่งนี้ก็จะมีเส้นนูนพาดอยู่ตรงกลาง นะครับนี่ปึ๊บแล้วมาฝั่งนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับแขนฝั่งนี้ก็จะมีเส้นนูน นะ เป็นทุกองค์นะครับเป็นทุกองค์
อืม
นี่ ฝั่งนี้ก็จะมีนะครับ จะมีเส้นนูนอยู่ ปึ๊บ3จุดนะครับนี่ มันเฟกนะ
อืมสว่างมากๆเลยจัน
แล้วบริเวณมุมนี้นะครับด้านล่างสุด มาดูที่ตัวยันด้านล่างสุด แล้วก็เขาจะมี คล้ายๆเจดีย์อยู่บริเวณนี้เห็นไหมคล้ายๆเจดีย์นะครับมุมเนี้ยเขาจะมีเส้นแตกเห็นไหมครับ จะมีเส้นแตกซ้อนกันอยู่2เส้น อีกเส้นหนึ่งจะทิ่มมาหาตัวนะนะครับ เส้นหนึ่งจะวิ่งเฉียง มันจะหลดซุ้มด้านในนะครับ มันจะหลดเส้นบังคับพิมพ์ด้านใน และบริเวณยันตัวนี้นะครับจะมีเส้นเชื่อม1เส้นนะครับตัวนี้ก็จะมี เห็นไหมครับเส้นพวกนี้มันจะคมมากนะครับ
อืม
คมทุกอนูเลยนะต้องคมแบบนี้นะครับ แล้วตัวอักษรของเขาเนี่ยเราสังเกตนะครับบริเวณตรงปลายตรงแง่งอะไรที่มันเป็นมุมหักเหเนี่ย80%มักจะมีหนามแหลมๆโผล่มานะครับตามบริเวณปลายตัวอักษรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเขาจะมีติ่งแหลมๆยื่นออกมา โผล่ออกมานะครับอันนี้คือเอกลักษณ์เลย นะครับและพื้นเนี่ยเหมือนภาพวาดเห็นไหม เนี่ยเขาจะมีขีดเป็นเส้นเล็กๆขวางไว้นะครับเพราะด้านบนเนี่ยด้านบนจะเป็นแนวตั้งด้านล่างก็จะเป็นแนวขวางไม่ให้มันกลืนกัน นะครับไม่ให้มันกลืนลงกันลงไปนะครับสีกระไหลนะครับสีกระไหลเนี่ยบางมากนะครับส่วนใหญ่แล้วเป็นกระไหลทองเห็นไหม เนี่ยกระไหลนี่หลุดลอกไปนะครับกระไหลที่เต็มๆนะครับก็จะมีติดอยู่บางๆนะครับแล้วจุดสำคัญอีกหนึ่งจุดนะครับในร่องบริเวณเนี่ยหน้าผากเนี่ย
ค่ะ
เส้นหน้าผากนะครับเขาจะมีไส้กลางนะครับเขาจะมีไส้กลาง เนี่ยจะมีไส้กลางวิ่งซ้อนกันอยู่หลายๆเส้นนะครับซ้อนกันเป็นชั้น นะครับซ้อนกันเป็นชั้นตั้งแต่บริเวณชั้นแรกเลย บริเวณนี้นะครับนี่ วิ่งทะลุมา ยาวเลย ทะลุมาจนถึงบริเวณนี้เลยนะครับเนี่ยสอดทะลุเข้าไป มุมนี้ มองอีกหนึ่งมุมนะครับ นี่มุมนี้ต้องมุมนี้ถึงจะเห็นนะครับ เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นเส้นแตกนะครับวิ่งเป็นคู่ขนานเลย 3-4 เส้นซ้อนกันนะครับวิ่งทะลุอยู่ด้านใน นะครับเนี่ย เส้นเล็กๆเล็กๆอันนี้ถือเป็นจุดตายเหมือนกัน นะครับถ้าเส้นนี้ไม่ติดก็ลิเกเลิกเหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะมันอยู่ด้านในสุดอยู่บริเวณพื้นนะครับ
ค่ะ อืม
อยู่บริเวณพื้นซ้อนกันหลายๆเส้น นะครับ เนี่ยตรงปลายตัวยันตัวอักขระเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาจะมีติ่งน้ำแหลมยื่นออกมาเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยเขาจะมีคล้ายๆเขี้ยว อย่างเงี้ย ดูธรรมชาติแล้วเก๊ยากนะครับของเทียมทำเลียนแบบเนี่ย เส้นพวกนี้มันไม่ค่อยติดนะ ไอ้แง่งพวกนี้ นะครับ
อืม
มันเล็กมากนะครับแล้วเสี้ยนในร่องหน้าผากเนี่ย ทำโคตรยากเลยเนี่ย 3-4 เส้นซ้อนกัน วิ่งอยู่บนพื้นนะครับ แนวนี้เลย นี่ต้องมุมนี้ดิ เห็นไหมเส้นที่มันอยู่ข้างใน
ไหนนะอาจารย์ตรงนั้นอาจารย์
เส้นที่มันอยู่ในร่องเลย นะครับนี่เป็นแนว
อ่า
ไล่ตั้งแต่นี่เลยนะ
ค่ะ
เนี่ยทะลุนี่มานะครับทะลุมาโผล่นี่เลย หลายๆเส้นซ้อนกัน นะครับเป็นเอกลักษณ์เลย นะ ยากแก่การปลอมแปลง ตัวหนังสือหนาๆล่ำๆนะครับแล้วบริเวณหน้าอกเนี่ยจะปรากฏรอยครูดแม้กระทั่งไอ้ตัวนูนเนี่ย
อืม
ตัวนูนบริเวณมือนะครับบริเวณด้านล่างเนี่ย
ค่ะ
ตรงมือเนี่ยนะครับเวลาเราตะแคงดูนะเขาจะมีรอยครูด นะมีรอยครูดเป็นบั้ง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 นะครับก็คือมันครูดไปแล้วมันก็บี้แบนอยู่ตรงนี้ก็เลยทำให้เกิดตัวนูนขึ้นมา
อืม
นะครับ นี่ดูเสี้ยนนะครับเสี้ยนระหว่างวิ่งขวางเยอะมากนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลัง มาดูหูเหรียญก่อน หูเหรียญจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม
ค่ะ
เป็นสองขยักนะครับขยักบนขยักล่างแล้วบริเวณเนี้ยจะมีเส้นขั้น อันนี้สูงอันนี้ต่ำนะครับอันนี้จะมีรอยบากขั้นลงไป นะครับแล้วบริเวณขอบเหรียญ จะมีรอยบากเห็นไหมครับรอบเหรียญเลย
ค่ะ
เนี่ยบากเป็นบั้งบั้งบั้งเนี่ยอันนี้คือเอกลักษณ์ของเหรียญแม่ครัวรุ่น2นะครับ ปรากฏอยู่ทั่วเหรียญนะครับนี่ ซ้ายจะหลดขวาเลยรอยบั้งพวกนี้ต้องคมนะครับคมแบบนี้นะครับ
อืม
เนี่ยเป็นรอยบากเป็นรอยบั้งนะครับคมๆเลย นะ นี่ อันนี้คือจุดสำคัญ นะครับนี่ คมกริบนะครับนะ ขอบเรียบๆก็เรียบร้อย
ค่ะ
นะครับเวลาเหรียญโดนปั๊มเสี้ยนเขาจะกระพือเขาจะปรากฏรัศมีนะครับวิ่งไหลเข้าหาขอบเหรียญตัวอักขระยังคงเหมือนเดิมนะครับอวบอ้วนนะตรงปลายมักจะมีรอยแตกเป็นแง่งเนี่ยเห็นไหม นะ จะกี่แฉกก็แล้วแต่นะครับนี่คือเอกลักษณ์นะครับตำหนิในแม่พิมพ์นะครับตำหนิในแม่พิมพ์ ยันตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับเขาจะมีเส้นแตกวิ่งลงมา1เส้นนะครับวิ่งแล้วก็ทะลุมานี่เลย ทะลุมาแม้กระทั่งในช่องนะครับในทะลุนี่มานะครับมองดูเป็นเส้นเดียวกันนะครับนี่เห็นไหม
ค่ะ
วิ่งทะลุมา1เส้น แล้วก็เว้นวรรคมาเว้นวรรคมานะครับบริเวณนี้ก็จะมีเส้นแตกนะครับใกล้ๆนี่1เส้นนะครับนี่ เส้นแตกคมๆเป็นเหมือนกันทุกเหรียญนะครับอันนี้ทะลุสอดเข้ามาข้างในมาโผล่บริเวณพื้นเนี่ยบริเวณนี้นะครับตรงปลายไม้จิ้มฟันเลยเส้นพวกนี้ต้องคมแบบนี้เท่านั้นนะครับ คมชัดลึกนะครับ เนี่ยอักขระเลขยันต์บริเวณเนี้ยจะมี กิ่งนะจะมีรอยแตก
อืม
รอยแยกออกมานะครับเส้นพวกนี้ต้องคมนะครับนี่ คมกริบเลย นะครับ
หลายจุดเหมือนกันนะเนี่ยอาจารย์
หลายจุดหลายจุดนะครับเนี่ย
อืม
เสี้ยนที่พื้นเนี่ยในร่องเนี่ยอย่างเงี้ยระหว่างเชื่อมระหว่างตัวอักษรตัวนั้นตัวยันเนี่ย ยากนะครับเพราะเสี้ยนเขาเยอะ นะครับอย่างเงี้ย ของเก๊มันติดมั่งไม่ติดมั่งนะครับแล้วมันไม่คมแบบนี้ ให้ดูหลายๆมุม นะครับให้ดูหลายๆตัวอักษร คุณออยยังบอกเสี้ยนเขาเยอะเลยเนี่ย เห็นไหม
อืม
นะเยอะมากเสี้ยนนะครับ ยิ่งเวลาเราลงกล้องนะครับเสี้ยนบางตัวที่เรามองไม่เห็นอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยมันวิ่งตั้งแต่ซ้ายจะหลดขวาเลยเสี้ยนเต็มพื้นนะครับ
ค่ะ
นะดูธรรมชาตินะครับดูธรรมชาติเอา ขอบเป็นยังไงการเจาะหูเป็นยังไงนะครับ ทีนี้มาดูตัวตัดนะครับตัวตัดที่ผมใช้ดูผมจะมาดูมุมนี้เป็นประจำ นี่นะครับนี่ พลิกกลับมาด้านขวานะครับหมุนขวา ฟึบบริเวณ 11 นาฬิกานะครับบริเวณนี้ ตัวตัดเขาจะหยาบๆนิดหนึ่ง ตัวตัดเขาจะหยาบๆแล้วก็เขาจะมีร่องช่องไฟนะครับช่องไฟเป็น ร่องจมลงไปนะครับนี่เห็นไหม หนึ่งช่องแล้วก็เว้นมานะครับเว้นมาบริเวณนี้แล้วก็ด้านล่างอีกนะครับเขาจะมีระยะห่างของเขา
อืม
นะครับถ้าเจอแบบนี้นะครับ แท้แน่นอน
อืมจ่ายตังค์ได้เลยใช่ไหมอาจารย์อันนี้
ตัวตัดจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับบริเวณนี้จะหยาบ เห็นไหมช่องไฟเขาจะเว้นห่างกัน นี่ ง่ายนิดเดียวเองนะครับนี่
อืม
นะครับนี่ เรียบร้อยจ่ายตังค์ได้เลย
อือหือ
นะครับอันนี้คือให้ดูรอบๆตัวตัดเนี่ยเหมือน ลงเกือบจะสุดแต่ไม่สุดนะครับ การพิจารณาเก๊แท้นะครับกระไหลก็มีความสำคัญนะครับการซื้อขายกันอย่างเงี้ยนะครับกระไหลเขาจะไม่ทึบแสง
อืม
นะครับเวลาเราลงกล้องเนี่ยเราจะสามารถมองทะลุสีกระไหลมองเห็นทองแดงนะครับนั่นคือกระไหลเดิมๆถ้ากระไหลเข้มๆอย่างเงี้ยทึบๆนั่นคือกระไหลใหม่
ค่ะ อืม
นะครับกระไหลเก่าส่วนใหญ่เขาบาง นะเขาบางนะครับ
อันนี้เนื้ออะไรนะอาจารย์
อันนี้ ทองแดง
ค่ะ
ทองแดงนะครับสภาพแบบนี้ก็จะประมาณสักหมื่นบวกลบ นะครับแต่ถ้าสวยมากกว่านี้ก็อาจจะหมื่นเศษ 15,000 16,000ได้อยู่
สภาพนี้ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์นะอาจารย์
นะครับ อันนี้80-90อ่ะ
โดยประมาณเนาะประมาณ 80-90
ใช่ถือว่าสวยนะครับถือว่าสวยมีไม่กี่จุดเองเนี่ยอย่างเงี้ยมีไม่กี่จุดเองที่
อืม
เขาลอกไป
ค่ะ
กระไหล่เขาลอกไปเห็นไหมกระไหล่เขาบางเนี่ยกระไหล่บางเวลากระไหล่แท้เนี่ยเราจะมองทะลุ เห็นไหมมันจะไม่ 100% ต่อให้ 100% ยังไงเนี่ยมันจะมีจุดที่เรามองทะลุเห็นทองแดงได้
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้คือกระไหล่เดิมนะครับ
แล้วไอ้ตรงขอบที่มันมีริ้วรอยอันนั้นน่ะมันมีผลไหมอาจารย์มีผลต่อราคาด้วยป่ะ
มี อย่างเงี้ยกระไหล่มันหายไป
เนี่ยนะคะ อ๋อ
มันก็เลยกลายเป็นแบบเกือบจะสวย
ค่ะ
นะครับ อย่างอื่น perfect หมดอะ ใครมีนะไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะครับส่งรูปถ่ายมาดูยินดีรับเช่านะครับ นะ
รุ่นนี้เขามีเนื้ออะไรบ้างนะอาจารย์
เหมือนจะมีเนื้อเงินนะ
หรอ
คลับคล้ายคลับคาว่าจะมี
อืม
นะครับดูเส้นแตกเส้นอะไรเหรียญหลวงพ่อนนท์นี่แปลกอย่างไม่ว่าจะเป็นรุ่นแรกหรือรุ่น2นะครับ
ค่ะ
โอ้คมกิ๊บเลย
เหรอ
คมกิ๊บเลยคมมากๆนะครับ
อ๋อ
ต้องบอกว่าโคตรคมเลย ยิ่งรุ่นแรกนี่โหเสี้ยนที่พื้นนี่หายห่วงเลย
อื
นะครับ
มนะอันนี้ 80-90% โดยประมาณหมื่น
ก็อยู่ประมาณ
อ่า
หมื่นบวกลบนะครับ
ค่ะนะคะอ่ะใครดูไม่ทันไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยว ปักหมุดเอาไว้ก็ได้นะคะแล้วค่อยกลับมาดูทีหลังได้เหมือนกันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเปิดสายให้โทรมาพูดคุยกับอาจารย์รัน 026786761 นะคะหรือว่าส่ง
6761 นะครับ
SMS มา 4230777 ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆก็เข้ามาในไลฟ์แล้วนะคะแล้วก็ส่งคำถามมาเดี๋ยวรอคำตอบจากอาจารย์ในช่วงเบรกหน้า
ใช่ เบร ก 3เบรกหน้านะครับอันนี้โฆษณาร้านนิดนึงได้ไหม
เบรกหน้านี้เองแล้ว ได้เลยได้เลย
ใครที่ไปไม่ถูกนะครับชั้น2นะครับห้างพันทิพย์พลาซ่า
อ่า
สาขางามวงวาน
ค่ะ
นะครับมีที่เดียวนะเดินเข้าประตูลานจอดรถเมื่อไหร่ก็เจอเมื่อนั้น นะครับเดินข้ามสะพานลอยนะครับเดินข้ามสะพานลอยมาจากฝั่งตรงข้ามเนี่ยเดินเลาะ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 ซ้ายมาเรื่อยๆเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็จะเห็นป้ายร้านผม คนแรกเลย
ชัดเจนเลย
ใช่ ชัดเจนเลยเพราะมันอยู่บริเวณแบบ
อืม
กึ่งกลางพอดีเลยอะตรงทางเดินพอดีเลย
อืมนะก็เชิญเชิญนะคะ
นะหาไม่ยาก เชิญทุกคนเลยนะครับใครมีโอกาสมาได้ชั้น2นะครับ
ตอนนี้ เปิดแบบเต็มรูปแบบเรียบร้อยแล้วด้วย
เต็มรูปแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ
นะคะอ่ะ
โทรถามได้เลย
เนี่ยนะคะ 082-598-2355 โทรศัพท์มาสอบถามได้ถ้าเกิดว่าไปไม่ถูกหาไม่เจออาจารย์รันจะได้บอกได้นะคะหรือว่าส่งรูปภาพมาดูก็ได้
2355 นะครับ ครับ เหมือน ไม่ต้องกลัวว่าเราซื้อแบบ อย่าไปกลัวเซียนนะครับว่าเซียนจะต้องซื้อราคาถูกอะไรเงี้ยถ้าผมซื้อพระเนี่ยอยู่ทุกดอก
นะ
ก็คิดดูหลวงปู่บุญเขาเดินรอบห้างแล้วไม่มีคนซื้อมาจบที่เรา
จบที่อาจารย์ใช่ไหม
ใช่จบคนสุดท้ายแล้วก็ตายสนิทเลย <laughs>
<laughs>
เรียบร้อยเลย
อ้าวคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเตรียมคำถามเอาไว้นะคะช่วงหน้าเปิดสายนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ